เอาใบเซ็นชื่อเซ็นชื่อด้วยนะคะ เดี๋ยวลูกไม่มีไม่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ คุณครูก็จะบอกว่าลูกไม่เข้าร่วมนะคะ ถ้าลูกไม่เซ็นชื่อนะคะ ลูกจะไปเข้าฐานใหม่คุณครูก็ได้นะคะ
ค่ะการแสดงปันจักสีลัตนะคะของเรียนบ้านรั้วตะวันค่ะ ผู้ฝึกซ้อมนะคะคุณครูนพเดชนวลละอองคุณครูจงกลหนูเหลืองคุณครูจิตตินันท์พัสระนะคะคุณครูอริสราแซมเซงนะคะแล้วก็อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผอ.มนพบุญทวิโรจน์ค่ะ
เดี๋ยวค่ะฐานที่สองยังไม่ออกลูกรอก่อนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนคนไหนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ
ควบคุมโดยประเทศพม่า
แถวข้างหน้า
ควบคุมโดยประเทศพม่านะครับดูจังก้าอยู่นะครับดูครับโรงเรียนบ้านรั้วตะวันครับ ดูควบคุม
นั่งเข้าแถวตรงนี้ก่อนค่ะที่เสร็จแล้วข้างหน้า
รบกวน ใบเซ็นชื่อในแต่ละฐานนะคะให้เซ็นชื่อเสร็จแล้วมามอบให้คุณครูด้วยนะคะแล้วก็ใบเซ็นชื่อของคุณครูอยู่ที่ฐานไหนช่วยส่งต่อมาด้วยนะคะ
อีกสักครู่ลูกก็ได้เข้าฐานที่ฐานสองนะคะฐานหนึ่งก็เป็นฐานสองนะคะตอนนี้ฐานสองยังไม่เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวใบเซ็นชื่อด้วยนะคะใครที่ยังเซ็นชื่อไม่เรียบร้อยก็เซ็นชื่อช่วยคุณครูนะคะ ใบเซ็นชื่ออยู่ข้างหน้าลูก ใครยังไม่เซ็นชื่อรอเซ็นชื่อด้วยนะคะใครที่เซ็นชื่อแล้วเสร็จแล้วทำรอเสร็จแล้วส่งไปถึงคุณครูเสร็จแล้ว ลูกก็ไปนั่งเข้าแถวข้างหน้าก่อนนะคะ
ตอนนี้ได้เวลาเปลี่ยนฐานไหมคะเปลี่ยนหรือยังคะนักเรียน นักเรียนรีบเข้าฐานเลยนะคะเพราะว่าในช่วงเช้าเนี่ยเราจะใช้เวลา ค่อนข้าง พอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงบ่ายอาจจะมีฝนตกและเดี๋ยวจะมีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวในช่วงเช้าประมาณ4ฐานนะคะ และนักเรียนที่รับประทานอาหารนะคะช่วยดูแลในเรื่องของความสะอาดด้วยนะคะ
นักเรียนที่มาจากฐานหนึ่งนะคะถ้าใครมานะคะจากโรงเรียนก็ลุกนั่งเลยนะคะ เดี๋ยวคนที่อยู่ฐานสองนะคะเซ็นชื่อเรียบร้อยแล้ว
ขอเสียงตบมือดังๆค่ะ การแสดงของโรงเรียนบ้านรั้วตะวันนะคะเดี๋ยวค่อยมารับรางวัลกับท่านผอ.นะคะ สำหรับรายการต่อไปนะคะ